สวัสดีจ้าพ้อกันกับพ่อใหญ่ฝรั่งอีกแล้ว <laughs> ทีมงานเจ้าของร้าน ค่ะ
Tu vois, tu vois ce que c'est que ma, ma vie tous les jours.
มื้อนี้รายงาน ตัวจาก
Faire le con dans leur putain de vidéo là.
ลาคลูซ่าเนาะค่ะ อันนี้ร้านอาหารเพิ่น ตอนนี้ช่วงแลง เพิ่นกินข้าวก่อนที่จะพากันทำงาน ทำฮอดหกทุ่มค่ะ เบิ่งบรรยากาศเนาะ บรรยากาศเป็นกันเอง พ่อใหญ่มาเยี่ยมเพื่อนแล้วก็มาซอยเพื่อนเฮ็ดงานเนาะค่ะ <coughs> ตอนนี้เพิ่นกินข้าวแล้วก็รอแขกที่เขาเจ้าขึ้นไป เดินเขาขึ้นไปเฮ็ดกิจกรรมเนาะค่ะ อันนี้ถ่ายบรรยากาศ <laughs> เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า
Magine.